สวัสดีครับนักเรียน ครับมาดูในเรื่องของอัตราส่วนกันนะครับ ครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับการใช้อัตราส่วน ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อ่ามาดู ครูหนึ่งคน ดูแลนักเรียนยี่สิบคน อ่า เห็นว่า อัตราส่วนของครูหนึ่งคนในการดูแลนักเรียนนะครับต่อนักเรียนยี่สิบคน อัตราส่วนของจำนวนครูต่อจำนวนนักเรียน เป็นหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ หรืออัตราส่วนของจำนวนนักเรียนต่อครู เป็นยี่สิบต่อหนึ่ง นะครับ รถยนต์วิ่งระยะทางยี่สิบห้ากิโลเมตร ใช้น้ำมันไป สองลิตร อัตราส่วนของระยะทางที่รถวิ่ง ต่อปริมาณการใช้น้ำมัน เป็นยี่สิบห้าต่อสอง หรือ อัตราส่วนของปริมาณการใช้น้ำมัน ต่อระยะทางที่รถวิ่งเป็น สองต่อยี่สิบห้า จัดโต๊ะอาหารใช้โต๊ะสองตัวกับเก้าอี้แปดตัว อัตราส่วนของการจัดโต๊ะอาหารต่อเก้าอี้เป็น สองต่อแปด หรืออัตราส่วนของการจัดเก้าอี้ ต่อโต๊ะอาหาร เป็น แปดต่อสอง เห็นว่าอัตราส่วนนั้น มันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ในการ ตวง น้ำแล้วก็แป้ง เพื่อจะทำขนม คนที่หนึ่งน้ำหนึ่งถ้วย ใช้แป้งข้าวเหนียวสามถ้วย อัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อสาม คนที่สองใช้น้ำสองถ้วย ใช้แป้งข้าวเหนียวหกถ้วย อัตราส่วนก็คือสองต่อหก คนที่สามใช้น้ำสามถ้วย แป้งข้าวเหนียวเก้าถ้วย อัตราส่วนของน้ำต่อแป้งข้าวเหนียวก็คือ สามต่อเก้า เราจะเห็นว่า อัตราส่วนของแต่ละคนที่ใช้นะครับ จะมีจำนวนเท่ากัน เท่ากันยังไง อ่าดู คนที่หนึ่ง ใช้หนึ่งส่วนต่อสามนะครับคนที่สองก็ สองต่อหกก็คิดเป็นสองเท่า นะครับ คนที่สามก็คิดเป็นสามเท่าของคนที่หนึ่ง เราจะพบว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อสาม เท่ากับสองต่อหก เท่ากับสามต่อเก้า ดูนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสามเท่ากับ สองต่อหก มีแนวคิดดังนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเอาหนึ่งคูณสอง นะครับก็จะได้สองนะครับ สามคูณสองก็จะได้หก จะเห็นว่าหนึ่งต่อสามก็เท่ากับสองต่อหก หนึ่งต่อสามเท่ากับสามต่อเก้าอย่างไร มาดูนะครับ หนึ่งคูณสามก็เท่ากับสาม สามคูณสามก็จะเท่ากับเก้า เราจะเห็นว่าการทำอัตราส่วนให้เท่ากันนั้น เราสามารถใช้การคูณเข้ามาช่วยนะครับ อัตราส่วนสามต่อแปด เท่ากับหกต่อสิบหก ดูนะครับสามคูณสองเท่ากับหก แปดคูณสองก็เท่ากับสิบหก อัตราส่วนสามต่อแปดเท่ากับ เก้าต่อยี่สิบสี่ ดูครับสามคูณสามเท่ากับเก้า แปดคูณสามก็จะเท่ากับยี่สิบสี่ อัตราส่วนสามต่อแปดเท่ากับ สิบห้าต่อสี่สิบ สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า แปดก็คูณห้าก็จะได้เท่ากับสี่สิบ ดังนั้นอัตราส่วนที่เท่ากับ อัตราส่วนสามต่อแปดก็ได้แก่ หกต่อสิบหกนะครับเก้าต่อยี่สิบสี่ สิบห้าต่อสี่สิบ และก็ จำนวนอื่นๆอีก นะครับ ใช้การคูณใช่ไหมครับคูณสองคูณสามคูณห้า หรือคูณอะไรก็ได้นะครับ มันก็จะได้อัตราส่วนที่เท่า กันตลอดนะครับ มาดู อัตราส่วนที่เท่ากับยี่สิบสี่ต่อสิบแปดบ้าง อัตราส่วนยี่สิบสี่ต่อสิบแปดเท่ากับอัตราส่วนสิบสองต่อเก้า เราจะเห็นว่า เป็นจำนวนที่ลดลงใช่ไหมครับมาดู ก็คือยี่สิบสี่หารสอง ก็จะได้สิบสองใช่ไหมครับ ถ้าเอาสิบแปดหารสองก็จะได้เท่ากับเก้า เราจะเห็นว่า เราสามารถใช้การหารนะครับเพื่อทำให้อัตราส่วนนั้นมีค่าเท่ากันได้ อย่างเช่นตัวอย่างต่อมายี่สิบสี่ต่อสิบแปดเท่ากับอัตราส่วนแปดต่อหก เอายี่สิบสี่หารสามก็จะได้เท่ากับแปด สิบแปด หารสามก็จะได้เท่ากับหก อัตราส่วน ยี่สิบสี่ ต่อ สิบแปด เท่ากับอัตราส่วน สี่ ต่อ สาม ยี่สิบสี่ หาร หก ก็จะได้เท่ากับ สี่ สิบแปด หาร หก ก็จะได้เท่ากับ สาม ดังนั้นอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน ยี่สิบสี่ ต่อ สิบแปด ได้แก่ สิบสอง ต่อ เก้า แปด ต่อ หก สี่ ต่อ สาม และก็จำนวนอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถใช้การคูณก็ได้นะครับใช้การหารก็ได้นะครับ ครับเรามาดูอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ กันนะครับ อัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ เราใช้การคูณนะครับเอาสองมาคูณทั้งซ้ายและขวา นะครับเก้าสิบคูณสองต่อ ห้าสิบคูณสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อย นะครับ อัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ เอาสิบมาหารดูครับ เก้าสิบ หาร สิบ ห้าสิบ หาร สิบ เห็นไหมครับหารทั้งสองข้าง ก็จะได้เท่ากับ เก้า ต่อ ห้า เอาห้ามาหาร ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้ สิบแปด ต่อ สิบ ดังนั้นอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ได้แก่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อย เก้า ต่อ ห้า และอัตราส่วน สิบแปด ต่อ สิบ หรือเราอาจจะหาจำนวนอื่นอีกก็ได้นะครับก็สามารถหาได้มากมาย ซึ่งก็ใช้การคูณ หรือว่าการหาร เข้ามาช่วยหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้นะครับ ครับ ไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย